สวัสดีครับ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 
เอาทำไม เอากลายเป็นสองหนุ่มแล้วเหรอ
อ้าวไม่เป็นไร
โอเคได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลายเป็นกระทิงกับมีนแล้วเหรอ
กระทิงกับมีนมันยังไงล่ะ
เรื่องอะไรก่อนเนี่ยเนี่ย
อันนี้มันคือเรื่องยังไงอะเอามาคู่กันอะ
เอามาคู่กันเนี่ยเรื่องอะไร
ใช่
ใครเรื่องผมมากับคู่กับพี่ทิงอ่ะ
เราเราจะมีซีรีส์วายคู่กันเหรอ
เราจะยังไง
เดี๋ยวช่วยแปลให้เลยอ่ะจะแปล
เอ
ไม่
อ
ครับ
อ๋อ
อ่ะเป็นยังไงบ้างหลังคนจับจิ้นกันตั้งแต่ในสนามบาสยันแบบ
อ่า
อ๋อไม่ก็เล่นกันอยู่แล้วครับผมเล่นกันอยู่แล้ว
ครับ
เออ
อืม
เอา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 จริงๆมันโอ้โหผมสนิทกันนานแล้วอะครับเรียนอยู่ โรงเรียนเดียวกันแล้วก็พวกเรานอนหอนอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับก็เลยแบบสนิทกัน
อืม สนิทกัน ครับผม
ใช่ครับ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรไม่มีทางวายเลยครับ
เราสนิทกันมานานหรือยังกระทิงรู้จักกันมานานยังกับมีนเนี่ย
รุ่นพี่รุ่นน้อง
โอ้นานครับเป็นสิบน่าจะสิบปีได้ครับ
โอ้นานนานมาก ใช่ใช่นานนานมากก่อนก่อนผมมาเข้าวงการอีกนะ
เกือบสิบปี ครับ ใช่ครับ
คือเราเป็นนักกีฬาบาสด้วยกัน
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับอยู่อยู่โรงเรียนเดียว
อ่ะแล้วพอคนจับจิ้นกันมันเขินนะ
คนลุก
คนลุก
ยังไงยังไงยังไง
คน
ขนลุก
ก็
ลุกครับ
เลยเหรอ
ไม่พี่คือพวกผมมาอยู่ทีมบาสเดียวกันใช่ไหมแล้วเวลามีคนจะ
อุ้ยอย่าทำมืออย่างไงลูกพี่ตกใจ
เออ
ไม่ใช่คือแบบว่าเราเราอยู่ด้วยกันทีมบาสเนี้ยคือพอมีคนจับจิ้นก็จะแบบเพื่อนจะชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้ว
แต่ว่าเอาจริงๆอะพวกเราสนิทกันหมดนะครับเล่นเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว
จริงๆมัน จริงๆมันมี moment ไหนที่มันรู้สึกแบบว่าอุ้ยจิกหมอนเขาถึงได้เพื่อนถึงได้แซวในทีมอ่ะ
โอ้โห
เออ
มีเหรอ
ผมไม่รู้ทุกทุกคนว่าไงครับพี่พี่ว่าไง
พี่ว่าดี
เออ
พี่ว่าได้
มันเคมีมันได้
ได้
มีนมีนทิงมีนทิงแล้ว
พี่น้องพี่น้อง
มีนทิง
กัน มีนทิงแล้วกัน
เอ๊ะหรือทิงมีน
อ้าว
อันนี้
มีนทิงหรือทิงมีน
เออ ทิงมีนหรือมีน
อ่ะฮะ
ให้เลือกอะไรมีนทิงหรือทิงมีน
ทิง ทิงมีน
แล้วแต่เลย
เออดีแล้ว
ทิ้งดีกว่า
อ่า
ทิงไหม
จริงๆตอนที่เพื่อนแซวเราถามเพื่อนไหมว่าทำไมถึงแซว moment นี้ออกมา
อืมก็ ส่วนใหญ่เพื่อนจะแซวมาจากในเน็ตอีกทีนะครับ
เออ
ที่แบบว่า
ในเน็ต
ในเน็ต
เออ
หรือโซเชียล
นั่นแหละครับในโซเชียล
ในโซเชียล
เออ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 
ครับก็ส่วนใหญ่เขาจะแซวมาจากในโซเชียลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนเห็นว่าเฮ้ยนี่เขาจับจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
ครับ
แล้วเราไปอ่านเราไปอ่าน feedback เขาเหรอ
เขาไม่ครับเขาแคปมาให้ดู
เขาชอบเขา
แอบมาให้
มันมันจะมีไลน์กลุ่มในทีมอ่ะ
ชอบแบบว่าแท็กมาอะไรเงี้ยใช่แท็กมา
เออ
อ่าแล้วเขินไหมเวลาเขาแซวมันจะทำให้ต้องแบบว่าเว้นระยะห่างหรือว่าใกล้ชิด
เออ
เป็นระยะห่าง
กันอย่างยิ่งกว่าเดิม
ผมไม่อ่ะผมผมกับมีนผมว่าผมกับน้องสนิทกันนานแล้วครับ
อ่า
อืม
เขายิ่งแซวยิ่งสนิทกว่าเดิมยิ่งใกล้ชิดกว่าเดิม
สนิทกันนาน
เออ
โอ้ คือจริงๆอ่ะผมกับผมกับมีนนะแล้วก็กับคนอื่นในทีมอ่ะเราก็เล่นกันอย่างนี้ครับ
อ่า
ครับผม
คือเพราะว่าบาสมันเป็นกีฬาประเภททีมด้วยครับแล้วก็เราก็เลยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เราผูกพันอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบเอ้ยแปลกๆจั๊กจี้อะไรอย่างงี้
อืม
ใครจะไปรู้
เออ
อ้าวใครจะไปรู้คือไง
ถ้าอย่างนั้นมันยังไงอะ
ครับ
ใครจะไปรู้คือไง
ผมก็สับสนแล้วเนี่ยตอนนี้
อ่า
แล้ววันนั้น
เอาดี
อย่าอย่าเอาดีๆนะเออ
ก็อาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีการหยอดกันด้วย
ๆอ๋อครับผม
มีหยอดว่าอะไรนะ
ไม่ผมบอกว่าเออเสียแต้มไม่แคร์เสียแกไม่ยอมครับผมไม่เพราะปกติอยู่ทีมด้วยกันไง
เออ
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ฮะ
พี่พี่พิงเขาดูแลดีไหมคะพี่
อ๋อดูแลดีครับดี
เออนี่แหละ
take care
อ่าแล้ว
เออ
ดีครับ
แล้วพี่ทิงก็เลยตอบกลับไปว่า
เมาได้ที่เดี๋ยวพี่โทรไป
เออ
อ่ะทำไมผมผมเพิ่งคิดได้ตอนนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นรายการสดไง
จริงเหรอ
รายการสดรายการสด
พี่ ใช่
คนหนึงประโยคดุดันอีกคนนึงคือแบบว่า soft gel มาก
เออมันดูแบบ
อันนี้มันเหมือนมันอ่านมาแล้วไง
อ๋ออ๋อเตรียมมาแล้วเหรอ
ของผมนี่คือมันเข้าที่ผมทีเดียวผมก็เลยงง
ไม่แล้วคือพี่ทิงก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะส่งอะไรไปให้
ใช่
อ่า
กลัวกลัวผีผลักไหมคะ
ผีบ้าผีบ้า
อ๋อไหนอะผมอยากเห็นหน้าผีอะตอนเนี้ย
เออ มาละมาละ
เออ
ผมอยากเห็นหน้าผีอะ
เออเป็นไงบ้างพอคนจับจิ้นมากๆมันมีเขินแล้วเขาถึงขั้นเชียร์ว่าสักเรื่องไหม
ผมถ้าเขินเขินไหมอ่ะผมผมว่าผมกับมีนมันเราอันนี้กันแล้วครับเราเรารู้กันอยู่
เคยจุด
ฮะ
ตอนนี้กันแล้วไหม
เกินจุด
เรานี้กันแล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
หมายถึงว่าเราเรา เราเรารู้อยู่แล้วว่า
เออ
เราสนิทกันมารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงมีนเป็นยังไง
โอเค
อ่าอ่า
ใช่
เธอตอบดีๆ
เอ้ยพี่
รู้กันทุกเรื่อง
นะเธอแสดงว่ามีนก็รู้หมดเลยใช่ไหม
พี่เป็นไร พี่พี่เป็นไร
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะถ้า อ่ะสมมติสมมติสมมติเลยถ้ามันจะต้องมีโปรเจกต์ที่ต้องเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะ
เออ มันสามารถไหม
โอ้ผมกลัวตลกกันเลยขำอ่ะผมกลัวขำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือผมว่าท้องแข็งตายเอางี้ดีกว่า
เออ
มันผมว่ายิ่งสนิทอะมันเล่นยากครับสำหรับผมนะแบบว่าถ้าสมมติผมไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเรามาร่วมกันในฐานะนักแสดงมันโอเคแต่ว่ามีนมีนกับทิงมันเหมือนแบบว่า
มันเล่นยากนะ แบบรู้รู้กันอยู่แล้ว
รู้กันตั้งแต่เด็กอะมันเลยแบบมองเราเราไม่ได้มองว่าน้องมันเป็นนัก
หน้าพี่ตี
อ่า
แสดง ผมเป็นนักแสดงผมก็ยังมองว่าเออมันเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนผมก็ยังเป็นพี่ที่โรงเรียนมันอยู่ไงก็
เออ
แต่
เลยแบบ
อ่ะแต่นะวันนี้เราเป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่แล้วอะถ้ามันต้องสวมบทบาทมันไหวไหม
เออ อีกนิด เอาอย่างเงียบ
ปาดเหงื่อ
อ่ะมีกับมีมีมีกังวลไหม
ทำไมเหงื่อตก เธออย่างเงียบสิ
มีกังวลไหมด้วยความที่อ่ะเรามีประสบการณ์มาก่อนเราถ้า จะต้องจ้องตาพี่อย่างเงี้ย
ไม่แต่แต่แต่เหมือน
โอ้ โห
เดี๋ยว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 
โอ้ โอ้ไม่ได้
อ่ะยังไงยังไงมียังไงบ้างกังวลไหมที่ต้องเล่นร่วมงานกับพี่เขาอะ
ไม่ไม่ ก็น่าเป็นงานยากครับ
ครับ
อ๋อ
ผมถ้าถ้าสมมติว่ามีมีติดต่อมาก็ยากฮะยาก
อ่ะแล้วแล้วแล้วกระทิงอ่ะ
ผมผมคิดอยู่ว่าจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่
คิดอยู่คิดอยู่กับที่
ทำไมหลุดทุกเว
มันยากอะพี่
ผมว่าหลุดแน่นอนหลุดขำ
ทุกซีน
เอาเอาความรู้สึกตอนนี้ผม
แน่นอน
อ่า
ว่าผมไม่ได้อะ
โอเค
อ่า
อ่ะ
เอาความรู้สึกตอนนี้นะ
อ่ะมีนะ
อ่ะแต่
ไม่ได้
มีนะ
แต่ถ้าสามสองหนึ่ง action ได้
โอ้
อ่ะไม่
หมายถึงความรู้สึกตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยยังไม่ได้
ไม่ได้ เ
ไม่ได้
ไม่ใช่ตรงนี้นะ
ออ
อ่ะแต่ถ้าหลังจากนี้ไปเขายังจับจิ้นอยู่เรา
รอเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ได้ครับ
เออ
อืมเราเรามีฮีเสิร์ฟไหม
แต่ ไม่มีครับ
พี่เสิร์ฟ
เสิร์ฟไงเสิร์ฟแบบ
อ๋อไม่มี
เสิร์ฟเสิร์ฟ
เออ
ไม่มี
นี่ต้องถามมีน
มีเล่นเล่นกันอยู่แล้วนะเรา
เออ
เออ
อ่าเล่นเล่นกันอยู่แล้วครับผม
ชอบเล่นกันอยู่แล้วครับ
เออ
เออ
เอาเอาผมไปทางนักแสดงดีกว่าแบบว่าเรื่องแบบเล่นเรื่องเดียวกันอะไรแบบว่าเป็นเป็นเรื่องทางปกติอะไรเงี้
อ่า เป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างงี้
อ่าพี่น้องได้ไหมพี่น้องได้ไหม
ยได้
พี่น้องถ้าเป็นแบบ
พี่น้องได้เล่นเล่นเป็นพี่น้องกัน
เออ barter อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนรักได้ไหมเพื่อนรักได้ไหม
ได้
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เพื่อนรักได้
รักเพื่อนอ่ะ
โอเค
รักกันมากนะ
ฮะ
รัก
รักกัน
รักเพื่อน
เพื่อนอ่ะ
มากๆอ่ะ
รักเพื่อน
รักเพื่อน
เออ
เออรักเพื่อน
ก็รักเพื่อนนะ
เออ
ไม่ใช่
มันมันต้องมิตรภาพ
รัก
พี่
ไง
เอ
พี่เขาถามแบบว่า
มิตรภาพ
อ
เหมือนคำถามแบบว่ามันไปทางได้หลายทาง
เออ อ่ะ
ไม่มีน่ะเขามีน่ะเขาชำนาญไงแต่ว่า
อ่า
ครับ
พี่ทิงเขาแบบว่า
ถ้าชำนาญ
พี่ที่เขาไม่
เออพี่ทีพี่ทีเขาไม่
เออ
ไม่ถนัดเวท
เคย
ใช่ใช่โหแล้ว
เออ
อ่ะอ่ะถามจริงทิงเขินไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เยอะด้วย เขิน
เออ
เออ
แต่แต่ดูเหมือนนะ
ครับ
เออ
แต่ดูเหมือนมีนไม่ค่อยเขินนะ
ครับจริงๆว่ะ
ฮะผมผมชินผมก็ชินกับเขา
มีน่าจะสัมภาษณ์บ่อยมั้งครับ
เออ
ผม
อ่า
อ่ะแต่แต่จริงๆให้คะแนนความรู้ใจกันนะ
ชิน
เออ
โอ้รู้ใจเหรอคือแบบมองตาก็รู้ใจ
เออ อ่ะอ้าวมองตารู้
ได้ละ
ไม่เล่นเล่นบาสด้วยกันบ่อยอะรู้
ใจเลยเหรอ
ใช่ใช่
ว่าจังหวะไหนพี่ทิ้งเข้าแล้วผมจะสอดบอลหรือว่า
เออ
อ่าใช่
อะไรอะคือแบบรู้ใจกันรู้ใจ
เออ
ใช่
เออ
เล่นกันบ่อยเล่นกันบ่อย
ใช่ ครับ
จริงๆมันมันในเวเพื่อนรักได้ไง
ครับอ่าเพื่อนรัก
อ่า
เห็นไหมล่ะ
อ่า
เอ๊ะ
แป๊บหนึ่งมีนคิดตลอดเวลาเอ้ยกระทิงคิดตลอดเวลาเลยว่าภาพที่ออกมาเป็นไงวะ
อย่าเด็ด เออ กระทิงแบบว่าเฮ้ยจะตอบไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนรักยังไงวะ คือผมเข้าใจ
เพื่อนรัก
เพื่อนรักเพื่อน
เพื่อนรักในสำสำหรับผมนะ
ใช่ไงเพื่อนรักแล้วรักเพื่อนไง
อ่า เอาก็ก็รัก
อ่าใช่
เออ
เพื่อน
ใช่อย่างนั้นเลย
ก็เป็น feel เพื่อนไง
อ่าได้อ่ะ
รักรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฮะ
ก็แจ๋วเหรอ เขียนบทตลอดเลย
อ่ะ
เออแต่แต่ว่าหลังจากนี้คนจะจิ้นกันไม่ติด
อ่ะ เอ
อ่าเออ
ติดไหม
ผมว่าส่วนตัวผมไม่น่านะ
ส่วนตัวเออส่วนตัวก็เพราะพวกเราเล่นกันอยู่แล้วครับก็แล้วแต่
ใช่ครับ
แต่แต่ถ้าเกิด
ใช่
moment สร้างความสุขให้คนอื่นก็โอเค
ใช่ครับแต่แต่ไอ้ที่เขาไปจับจิ้นอะไรอย่างงี้ผมก็โอเคนะเพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าแต่แต่คือผมรู้กับน้องว่าอ่าผมกับน้องเนี่ยเราประมาณนี้เรารู้รู้กันอยู่แล้วครับ
แล้วแต่ เรารู้กันแค่สองคน
รู้กันแค่สองคน
อยากรู้บ้าง โอเค
โอเค
โอเคค่ะซับหน้าค่ะ
โอเคโอเคโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใส่ใส่ใส่ก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กระทิงเราไปแกล้งหมาจริงปะ
ขอบคุณครับ
ฮะ
ไปแกล้งหมาจริงปะ
พี่ได้ดูเหรอ ไม่คือผมหลอกหลอกน้องไว้แล้วแต่แต่ผมมีกระดูกเตรียมไว้ให้แล้ว
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายคู่ก่อน
ใช่ใช่
ถ่ายรูปคู่ก่อนค่ะสองคน
อ่ะกระทิงมีต้องนี้ก่อนนะหนึ่งหนึ่งสองอีกที
อ่าคอยเรียกคอยเรียกจะได้ทีเดียว
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
อ้าวเอามีนด้วยลูก
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขออีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะได้แล้วค่ะลูก
เดี๋ยวถามเรตติ้งก่อนเลยฟันขาวยังวันนี้
อ่ะกล้องนี้นะคะ กลับแล้วเนี่ย
ครับ อะไร
เออเปรียบพี่โอเนี่ยได้อย่างเดียว
อ่ะมี
อะไรครับโอเคโอเคอันนี้ก่อนกลางก่อน
มองกลางก่อนมองกลางก่อน อ่าอ่า
ฟินมากเลยค่ะ เอา
อ่ะต่อไปกล้องพี่
มันดูเขินๆนะ
อ่ะกระทิงกระทิงกล้องพี่อ่ะ
มันจะไม่ชินนะ
วันหลังผมไม่สัมภาษณ์คู่แล้ว
จะหลังผมไม่ทำงาน
ผมจะไม่ผม
ไม่กล้าแตะ
คู่แล้ว
จะไม่อยู่
ไม่
ตัว
ใกล้พี่
ไม่อยู่แล้ว
เลยเนี่ย
อีกเลย
กระทิง
อ่ะกล้องพี่อ่ะ
ลองจับสักนิดนึงลองจับสักนิดนึง
อ่ะนอกจากมองกล้องมองตาด้วย เออ เออ
อ่า
เอาจริงนะพี่ขอจริงถ้าไม่คิดอะไรมันมองได้
เออ
เอออ่ะมองมองอ่ะ
ลองลองจับ
คือ
มองตา
สักนิดนึง
ตอนแรกอะผมมองได้ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
อ่ะอุ้ย
เอาเกาะไหล่กอดคอกันเหรอ
อ่ะก่อนขออ่ะแมนแมนเออนี่ไงได้โปสเตอร์แล้วมึง
ทำไมไอ้เธออย่าอย่าเธออย่าเก่งเดี๋ยวมันจะกินจริง
นี่ เพื่อนรัก เออ
มันใจนั่นเดี๋ยวมันใจนั่น
อ่ะอีกรูปหนึ่งค่ะอีกรูปหนึ่งค่ะอ่ะ
กระทิง
ต่อเลยค่ะ
กระทิง